ณ ตลาดในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง ตลาดนี้คลาคล่ำไปด้วยผู้คน ทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของ เช่าแผงขายของ และลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของ นายป้อง พ่อค้าหนุ่มหน้าตาดี ก็เป็นหนึ่งในคนที่เปิดร้านขายผ้าอยู่ในตลาดแห่งนี้เช่นกัน นายป้องเป็นคนพูดเพราะ ปากหวาน เป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าสาวๆเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากนายป้องนั้นเป็นชายหนุ่มที่แต่งงานแล้ว ซึ่งภรรยาคู่ชีวิตของนายป้องมีชื่อว่านางขิง หญิงสาวสวยน่ารักคนหนึ่ง ทั้งสองแต่งงานกันมาเป็นเวลาสองปี เรื่องการพูดจาหยอดสาว หยอกล้อเล่นหูเล่นตาไปทั่วของนายป้องนั้น เป็นที่ไม่พอใจและสร้างความหึงหวงให้กับนางขิงผู้เป็นภรรยาเรื่อยมา พี่ป้อง ทำไมต้องพูดพูดจาฉ่อเลาะเล่นหูเล่นตากับสาวๆพวกนั้นด้วย ขิงกล่าวขึ้นมาด้วยความไม่พอใจในวันหนึ่ง โธ่ขิงจ๋า มันเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าขาย พี่พูดดีพูดหวานกับลูกค้า ลูกค้าก็จะได้เข้ามาอุดหนุนร้านเราเยอะๆยังไงล่ะจ๊ะ ป้องกล่าวอธิบาย แรกๆนางขิงก็เข้าใจผู้เป็นสามี เพราะเห็นว่าของในร้านขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จากการซื้อหาของหญิงสาวเหล่านั้น ตามที่ป้องบอกจริงๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ป้องและขิงออกไปข้างนอกด้วยกัน ป้องก็มักจะพูดคุยกับแม่ค้า คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทั้งสาว ทั้งแก่ ทั้งแม่ม่าย พร้อมหยอดคำหวาน พูดชม พูดแซวไปเรื่อยตลอดทางที่เดินผ่าน คนสวย ปลาที่ขายอยู่ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ ป้องเอ่ยกับแม่ค้าขายปลา ขายโลละแปดสิบจ้ะสุดหล่อ แม่ค้าสาวตอบกลับด้วยท่าทางเอียงอาย แม่ค้าสวยขนาดนี้ เนื้อปลาที่ขายต้องหวานมากแน่ๆ ป้องพูดกับแม่ค้าเสียงอ่อนเสียงหวาน พร้อมส่งสายตาหวานเชื่อมไปด้วย ตลอดการสนทนานั้น มีขิงผู้เป็นภรรยายืนฟังอยู่ด้วย ทำให้เธอเกิดความไม่พอใจ ทำหน้าบึ้งตึงขึ้นมาทันที พี่ป้อง ทำไมต้องไปพูดเสียงอ่อนเสียงหวาน ทำตาเล็กตาน้อยใส่แม่ค้านั้นด้วย ขิงถามขึ้นทันทีด้วยความไม่พอใจ หลังจากเดินออกมาจากร้านแล้ว ขิงจ๋า คนดี พี่พูดแบบนั้นไป เพราะอยากให้เขาลดราคาให้เท่านั้นเอง พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ เมื่อเห็นเธออารมณ์ไม่ดีเข้า เขาจึงเข้าไปจับไม้จับมือ และอธิบายกับหญิงสาว ด้วยเสียงอ่อนเสียงหวานเช่นที่เคยทำมาตลอด พี่ช่วยเพลาๆการพูดแบบนี้ลงหน่อยได้ไหม ฉันไม่ชอบเลย หญิงสาวบอกกับป้อง เพราะเธอนั้นไม่ชอบเลย ที่ต้องเห็นผู้เป็นสามี พูดจาหวานออดอ้อน ดูเจ้าชู้กับผู้หญิงไปทั่วแบบนี้ จ้ะ ได้จ้ะ ซึ่งตอนนั้นป้องเองก็รับปากขิงเป็นอย่างดี นานวันเข้า ป้องก็ยังคงทำนิสัยเหมือนเดิม ทั้งที่ได้รับปากขิงไปแล้ว และเมื่อเธอถาม ป้องก็ให้เหตุผลเดิมๆว่า ไม่ได้คิดอะไร ทำไปเพื่อผลประโยชน์ ขิงได้ฟังแบบนั้น เธอเองก็ไม่อยากดูงี่เง่าในสายตาของสามี และไม่อยากทะเลาะกันบ่อยๆ เพราะเห็นแก่แม่สามี ไม่อยากทำให้นางลำบากใจ จึงยอมอดทนต่อพฤติกรรมของสามี และปิดหูปิดตาเรื่อยมา น้องแก้ว วันนี้สวยเหมือนเดิมเลยนะ พี่หวานไปทำอะไรมาน่ะ น่ารักขึ้นเป็นกอง ผมมองแล้วหลงเลย พี่ยา ตัดผมมาใหม่เหรอครับ โห ดูเป็นสาวขึ้นตั้งหลายปีแน่ ผมมองเผินๆแทบจำไม่ได้แน่ สวยอะไรอย่างนี้ คำหวานเหล่านี้ทั้งที่ขิงได้ยินเองกับหู และมีคนนำมาเล่าให้ฟังมากมาย เมื่อป้องพูดหยอดพูดเย้ากับสาวๆ ยิ่งเมื่อเห็นว่าภรรยาไม่ว่าอะไร ก็ยิ่งมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหนักขึ้นทุกวัน จนถึงขั้นมีผู้หญิงมาตามเรียกหาถึงหน้าบ้านก็มี พี่ป้อง พี่ป้อง สาวน้อยหน้าตาดีมายืนตะโกนเรียกหาอยู่หน้าบ้าน จนขิงและแม่สามีที่นั่งคุยกันอยู่ภายใน ต้องเปิดประตูออกมาดู อ้าว น้องเป็นใครคะ มีธุระอะไรกับพี่ป้องหรือเปล่า หนูชื่อจัน มาหาพี่ป้อง พี่เป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาวพี่ป้องจ๊ะ หญิงสาวคนนั้นเอ่ยถามขิง ขิงขมวดคิ้วทันที เปล่าจ้ะ พี่เป็นภรรยาพี่ป้อง ขิงตอบกลับหญิงสาวด้วยสีหน้าที่งงงวย อ้าว พี่ป้องมีภรรยาแล้วเหรอคะ คิดว่าโสดซะอีก สาวคนนั้นเอามือทาบอกด้วยท่าทางตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าป้องมีภรรยาแล้ว และยังมีหญิงสาวอีกมากมาย แม่ม่ายอีกหลายคนที่แวะเวียนมาหน้าบ้านมาถามหาป้อง ทั้งที่ได้เจอป้องและได้พูดคุยกัน และมาเจอแค่ขิงกับแม่สามีก่อนจะขอตัวกลับไป จนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกัน สังเกตเห็นและเริ่มนำไปนินทา พูดจากระทบกระเทียบกับป้องและขิง ทั้งต่อหน้าและลับหลังมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่ขิงกำลังกวาดทำความสะอาดหน้าบ้าน ยายเฒ่าที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆกัน ได้เอ่ยทักข้ามรั้วบ้านมา นางหนูขิงเอ้ย เอ็งนี่มันใจกว้างจริงๆเลยนะ เป็นเมียที่ประเสริฐเสียจริง ทำไมเหรอจ๊ะยาย ขิงถามกลับด้วยสีหน้างงงวย ไม่เข้าใจในคำพูดของหญิงชรา ก็ไอ้ป้องสามีเองนะสิ มันปากหวานกับคนอื่นไปทั่วขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่ว่าเองใจกว้าง จะให้ยายว่าอย่างไรล่ะนางหนู หญิงชราพูดไปพร้อมกับหัวเราะไป ขิงได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่ดี จนแม่สามีของขิงเดินมาได้ยินเข้าพอดี จึงเอ่ยไล่หญิงชรากลับบ้านตัวเองไป พร้อมกับหันหน้าไปพูดปลอบใจลูกสะใภ้ ขิงเอ้ย ใจเย็นๆนะลูกนะ อย่าเพิ่งไปคิดมากกับคำพูดของยายเฒ่าเหล่านั้นเลย พอเจ้าป่องกลับมา ก็ค่อยพูดค่อยจากันนะลูกนะ เมื่อถึงตอนเย็น ป้องกลับมาจากร้านขายผ้า ขิงที่รอจะพูดคุยกับสามีอยู่ จึงเอ่ยขึ้นทันที หลังจากที่หาน้ำหาท่าให้ป้องเรียบร้อยแล้ว พี่ป้อง คนเขาลือกันทั้งตลาด ว่าพี่ไปพูดจาหวาน พูดหยอดผู้หญิงไปทั่ว ไหนพี่สัญญากับฉันแล้วว่าจะเพลาๆเรื่องแบบนี้ลงบ้าง ขิง พี่ก็เคยบอกแล้วไง ว่าพี่ต้องขายของ ต้องเรียกลูกค้า ป้องตอบขิงกลับไปด้วยน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ แต่นี่มันเกินไปแล้วนะพี่ มันไม่ใช่แค่ในเวลาขายของด้วย เวลาไปข้างนอก ฉันก็เห็นพี่พูดจาหยอกล้อกับผู้หญิงไปทั่ว บางคนคิดว่าพี่โสด มาหาพี่ถึงหน้าบ้านเลยก็มี เกินไปตรงไหนเหล่าขิง พี่ก็พูดของพี่แบบนี้ปกติอยู่แล้ว ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยสักหน่อย เธออย่างงี่เง่าได้ไหม งี่เง่า พี่ว่าฉันงี่เง่าเหรอ เสียงของขิงเริ่มดังขึ้น จนแม่สามีที่อยู่ในห้องต้องเดินออกมาดู ฉันพยายามจะเข้าใจไม่คิดอะไรแล้ว แต่พี่ไม่รู้หรอว่าคนเขาพูดกันไปทั่ว ลับหลังพี่เขาพูดกันว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่าฉันโง่ ฉันใจกว้าง ปล่อยให้สามีจีบสาวคนอื่นต่อหน้าต่อตา ฉันอายคนนะพี่ ขิงพูดด้วยความเสียใจที่โดนป้องว่าแบบนั้น ทั้งๆที่เธอต้องอดทนเรื่องนี้มานานมากแล้ว มันไม่มีอะไรเลยขิง ก็แค่พูดคุยกันเท่านั้น ไม่ได้ล่วงเกินอะไรกันสักหน่อย นี่ขิงต้องรอให้พี่ล่วงเกินอะไรกันก่อนเหรอ ขิงถึงจะพูดได้ แล้วใครจะไปทำอะไรแบบนั้นล่ะขิง นี่ขิงเห็นพี่เป็นคนยังไงกัน ป้องยืนยันว่าไม่มีอะไร และไม่ใช่เรื่องไม่ดี โดยที่ไม่สนใจว่าขิงจะรู้สึกกับการกระทำของตนอย่างไร ทั้งสองคนเริ่มจะเถียงกันเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆ และจบลงที่การเข้ามาห้ามปรามของแม่สามีเช่นทุกครั้ง ป้องยังคิดว่าการกระทำของตนเองนั้นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะตัวเองเป็นพ่อค้า การกระทำแบบนี้ก็ทำให้ได้ลูกค้าเป็นจำนวนมาก อีกทั้งการได้พูดหยอกพูดแซวลูกค้าแบบนี้ ก็ทำให้เขารู้สึกสนุกและรู้สึกกระชุ่มกระชวยดีในความรู้สึกของป้อง ส่วนขิงนั้นหลังจากที่ทะเลาะกันก็พยายามจะเข้าใจป้องมากขึ้น และไม่คิดมากเพื่อรักษาความสุขและความเป็นครอบครัวเอาไว้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเริ่มไม่มีความสุขแล้วก็ตาม พี่ป้อง วันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ เหนื่อยไหม ขิงถามขึ้นในวันหนึ่ง ขณะเอาปิ่นโตอาหารกลางวันไปส่งให้ป้องเหมือนเดิมทุกวัน ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ป้องตอบหลังจากที่มานั่งที่โต๊ะกินข้าว เตรียมกินข้าวที่ขิงทำมาให้ ทั้งสองพูดจาถามไถ่กันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งป้องกินข้าวเสร็จ และขิงกำลังจะเก็บข้าวของ เตรียมที่จะกลับบ้านไปดูแลแม่สามีตามปกติ ก็ได้มีลูกค้าสาวเดินเข้ามาในร้าน ป้องจึงรีบออกไปต้อนรับลูกค้า พี่หวานคนสวย วันนี้รับผ้าแบบไหนดีครับ ป้องพูดจาทักทายหญิงสาวด้วยคำหวาน ให้ขิงได้ยินอีกเช่นเคย แหมน้องป้อง มาทีไรก็ชมพี่แบบนี้ตลอดเลย พี่ก็เขินเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ลูกค้าสาวพูดจาด้วยท่าทางเขินอาย พร้อมกับมองป้องด้วยสายตาหวานเชื่อม ทั้งสองคนพูดคุยกันในระหว่างเลือกผ้า โดยที่ขิงก็เก็บของจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ยืนฟังอยู่มุมหนึ่งของร้าน เพราะไม่อยากเข้าไปขัดการค้าของสามี แต่คำพูดที่ทั้งสองพูดคุยกันนั้น กลับทำให้ขิงรู้สึกไม่ดีเลย เพราะหากมีคนผ่านมาแล้วไม่รู้ว่าป้องมีภรรยาอยู่แล้ว อาจจะเข้าใจผิดว่าทั้งสองคนกำลังจีบกันอยู่ก็ได้ นางหนูขิงเอ้ย เอ็งนี่มันใจกว้างดีจริงๆ ขิงสะดุ้งตกใจเมื่อมีเสียงของลุงร้านข้างๆ เดินมาพูดคุยกับตัวเองใกล้ๆ ฉันไม่ได้ใจกว้างหรอกจ้าลุง ขิงตอบกลับลุงพร้อมกับรอยยิ้มแห้งของตัวเองที่ส่งไปให้ ลุงไม่เข้าใจเอ็งจริงๆ เอ็งทนได้ยังไง ให้สามีตัวเองพูดจาเหมือนจีบคนอื่นไปทั่วแบบนี้ ขิงฟังแล้วก็ได้แต่คิดในใจ ไม่ใช่ว่าขิงทนได้ แต่จำเป็นต้องทน เพราะอยากรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว นี่ก็นะ ลุงไม่อยากจะนินทาหรอก แต่แม่ม่ายคนที่กำลังเลือกผ้าอยู่เนี่ย มาซื้อผ้าวันเว้นวัน ไม่รู้ว่ามาซื้อผ้าหรือมาหาพ่อค้ากันแน่ เอ็งก็ระวังตัวไว้หน่อยนะหนูเอ้ย ลุงเป็นห่วง ลุงแกยังพูดเรื่อยๆ ขิงก็ฟัง พร้อมกับมองไปที่หน้าร้าน และฟังการพูดคุยกันของคนทั้งคู่เหมือนกัน จนแม่ม่ายสาวเดินออกจากร้านไป ขิงจึงเดินไปบอกป้องว่าจะกลับบ้าน และเดินออกไปโดยที่ไม่พูดอะไรอีก เพราะรู้ดีว่าพูดไปป้องก็คงไม่ฟัง แล้วก็จบลงที่ทะเลาะกันเหมือนเดิม เหตุการณ์แบบเดิมๆ ก็มีมาให้ขิงได้เห็นได้ยินอยู่แทบจะทุกครั้ง ที่เธอเอาปิ่นโตไปส่งสามี บางครั้งแค่พูดคุย บางครั้งก็มีแตะเนื้อต้องตัวกัน เธอก็พยายามหลับหูหลับตา ทำเป็นไม่เห็นมัน โดยเก็บความคับข้องใจนี้ไว้ในใจเรื่อยมา หากวันไหนที่ขิงทนไม่ได้แล้ว จนต้องพูดคุยเรื่องนี้ เธอกับป้องก็มักจะจบลงที่การทะเลาะกัน เพราะป้องนั้นไม่คิดจะปรับเปลี่ยนตัวเองเลย จนวันหนึ่ง แม่ม่ายสาวที่ขิงเคยเห็นมาซื้อผ้ากับป้องเป็นประจำ ก็ได้ถือเอาปิ่นโตใส่อาหารมาส่งให้ป้องถึงที่บ้าน ป้องจ๊ะ นี่พี่เอาปิ่นโตกับข้าวอร่อยๆมาให้ ขอบคุณครับพี่หวานคนสวย กับข้าวของพี่ต้องอร่อยมากแน่ๆเลย ก็คนทำสวยเสียขนาดนี้ ผมจะกินให้หมดเลยนะครับ เสียงหวานของป้องทำเอาแม่ม่ายสาวหน้าแดง เขินจนบิดตัวไปมา ป้องก็พูดอะไรก็ไม่รู้ กับข้าวอร่อย ไม่ใช่เพราะพี่สวยซะหน่อย ขิงที่ดูอยู่บนบ้าน ได้ยินและได้เห็นการกระทำของทั้งคู่ ก็รู้สึกหมดความอดทน เดินเปิดประตูหน้าบ้านออกมาเสียงดังปัง หล่อนเอาปิ่นโตมาส่งให้สามีชาวบ้านถึงหน้าบ้านเขา ทั้งๆที่ภรรยาเขาก็อยู่ในบ้าน ไม่มียางอายบ้างเลยเหรอ ขิงพูดพร้อมกับเท้าสะเอว ชี้หน้าแม่ม่ายสาวไปด้วย เธอยังด่าว่าแม่ม่ายสาวไปอีกหลายคำด้วยความเหลืออดเหลือทน โดยที่มีป้องคอยดึงแขนห้ามปรามอยู่ข้างๆ ฉันก็แค่เอากับข้าวมาให้ ผิดตรงไหนกัน หวานแม่ม่ายสาวก็มีท่าทางไม่ยินยอม ว่ากลับมาเหมือนกัน ฝ่ายป้องนอกจากจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดแล้ว แล้วยังต่อว่าขิงต่อหน้าแม่ม่ายสาวอีกด้วย ขิง ใจเย็นๆก่อน เขาแค่เอากับข้าวมาให้ เธอไปว่าพี่หวานเขาแบบนั้นได้ยังไง พี่เขาเสียหายหมด อ๋อ เอาปิ่นโตมาให้เหรอ ให้สามีคนอื่นนะนะ คนปกติเขาไม่ทำกันหรอก ขิงพูดออกมาเสียงดัง พี่ก็เหมือนกัน ไปรับของของเขามาทำไม นี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองมีเมียแล้ว เอาเขาเอามาให้ก็ต้องรับสิ เขามีน้ำใจอุตส่าห์เอามาให้ถึงบ้าน ขิงเธออย่างงี่เง่าแบบนี้ได้ไหม ปองว่ากลับด้วยเสียงที่ดังเหมือนกัน พี่ว่าฉันงี่เง่างั้นเหรอ ฉันห่วงสามีของตัวเอง ฉันผิดตรงไหนกัน ขิงรู้สึกเสียใจมากเมื่อได้ยินป้องว่าเธออย่างนั้น ส่วนป้องก็รู้สึกโกรธขิงมากเช่นกัน ที่ออกมาต่อว่าแม่ม่ายสาวเสียงดัง จนมีคนที่อาศัยอยู่แถวนั้นออกมามุงดูมากมาย ทำให้เขารู้สึกอับอายและเสียหน้าเป็นอย่างมาก ทั้งสองจึงเริ่มทะเลาะกันหนักและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแม่สามีต้องออกมาห้ามปราม ส่วนแม่ม่ายสาวคนนั้นก็รีบกลับไปตั้งแต่มีคนเริ่มออกมามุงดูแล้ว เมื่อทุกอย่างดูจะรุนแรงขึ้น ขิงที่ทนไม่ไหวอีกแล้ว ปองดูไม่มีท่าทีจะรู้สึกผิดเลยสักนิด เธอเองก็รู้สึกเหนื่อยใจและไม่อยากทนแล้วเช่นกัน จึงหันหลังเดินเข้าบ้านไปเก็บเสื้อผ้าเข้าของของตัวเองและกลับบ้านพ่อแม่ไปทันที ปองได้แต่มองตามหลังของขิงไม่คิดจะห้ามปรามหรือง้อให้ขิงกลับมา เพราะเขายังโกรธอยู่ที่ภรรยาฉีกหน้าตนต่อหน้าแม่ม่ายสาวและผู้คนมากมาย ลูกเอ้ย ทำไมถึงไปต่อว่าขิงแบบนั้น ลูกทำถูกแล้วหรือ แม่ของป้องที่รู้เห็นทุกอย่างมาตลอดพูดขึ้นมา ลูกลองคิดดูให้ดี ว่าเป็นขิงที่งี่เง่าเกินไปอย่างที่ลูกว่า หรือเป็นลูกเองที่ทำตัวไม่ดีกับขิงมาตลอดกันแน่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแม่ เป็นขิงต่างหากล่ะ งี่เง่าเอาแต่ใจ ผมก็บอกตลอดว่าเป็นลูกค้าลูกค้า ยังจะมาเซ้าซี้ตามด่าตามหาเรื่องอีก ป้องยังคงไม่ยอมรับและคิดว่าตนนั้นไม่ได้ผิดอะไร ภรรยาที่ดีขนาดนี้ ดูแลแม่ดูแลบ้านเรือน ข้าวปลาอาหารไม่เคยขาดตกบกพร่อง ดีขนาดนี้ ลูกยังทำร้ายจิตใจเขาได้ลงคอ ลูกจะไปหาเมียดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกหรือ ปองมองแม่ ราวกับจะถามว่าเขาไปทำร้ายจิตใจของขิงขนาดนั้นตอนไหนกัน ก็แค่พูดจาปากหวานไปตามเรื่องตามราวของเขา ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาไม่เห็นว่ามันจะหนักหนาอะไรขนาดนั้น เป็นขิงเองต่างหากที่งี่เง่าเกินไป หึงหวงไม่เข้าเรื่อง การมีผู้หญิงมาหาสามีถึงบ้าน เป็นใคร ใครก็ต้องโกรธทั้งนั้น แถมสามีตัวเองยังปกป้องผู้หญิงอื่น ยามน้ำใจเธอไปอีก เป็นขิงหรือผู้หญิงพวกนั้นกันแน่เล่าที่เป็นเมียของลูกนะ แรกๆ ป้องก็ยังคงไม่สำนึกหรือรู้สึกเดือดร้อนอะไร ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ คิดว่าอย่างไรเสีย เดี๋ยวคิงหายโกรธก็คงจะกลับบ้านมาเอง ข้าวกลางวันก็หากินเอง เพราะแม่นั้นชรามากแล้ว ไม่สะดวกที่จะให้ท่านเอามาให้ แต่เมื่อนานวันเข้าก็ยังไม่เห็นเธอกลับมา บ้านที่ไม่มีขิงอยู่ ไม่มีคนคอยส่งข้าวส่งน้ำ คอยออกมารับและหาน้ำหาท่าให้กินหลังกลับบ้าน มันช่างดูอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ อาหารที่กินเริ่มไม่ถูกปาก ข้าวที่กินเข้าไปเริ่มไม่รู้รส ห้องนอนที่นอนคนเดียวมาหลายวัน รู้สึกว่าเตียงมันกว้างขึ้นเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าป้อง ทำไมนั่งเหงาหงอยอยู่อย่างนั้นล่ะ ลุงพ่อค้าร้านข้างๆเอ่ยถามขึ้น ก็ขิงเมียฉันนะสิลุง ยังไม่กลับมาเลย เอ้า เอ็งยังไม่ไปง้อนางขิงอีกหรือวะ ยังเลยลุง ก็ไม่คิดว่าจะโกรธขนาดนี้ ป้องตอบกลับ พร้อมกับหันหน้าไปหาลุง เพื่อพูดคุยกันให้ถนัดยิ่งขึ้น โอ้ย เป็นลุงลุงก็โกรธ มีที่ไหนผัวตัวเองไปพูดจาออดอ่อนช้อเลาะกับคนไปทั่ว ถ้าเป็นยายเฒ่าที่บ้านนะ ลุงตายไม่เหลือหรอก <laughs> ลุงแกพูดขึ้นมาด้วยท่าทางอารมณ์ดี นี่ยังคิดอยู่เลย ว่านางหนูขิงมันทนได้อย่างไรนานขนาดนี้ หลังจากป้องได้ฟังก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าคนอื่นมองตนอย่างไร และขิงต้องอดทนกับการกระทำของตนเองมากแค่ไหน เมื่อคิดได้ดังนั้น ป้องจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของพ่อแม่ขิง เพื่อที่จะไปง้องอนภรรยา พ่อจ๋าแม่จ๋าขิงอยู่ไหมจ๊ะ อ้าว เจ้าป้อง เพิ่งจะหาทางมาบ้านถูกหรือ แม่ของขิงเอ่ยทักทายไป ใบหน้าของนางนั้นเรียบเฉย ด้วยข่าวคราวที่ได้ยินมา เกี่ยวกับป้องและขิง มันไม่สู้ดีนัก ใครเลยจะนึกชมชอบ ให้ผู้ชายคนอื่นมาทำร้ายจิตใจลูกสาวตนเองขนาดนี้ ป้องเกาหัวแกรกๆ พูดไม่ออก ไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี รู้สึกละอายใจเหลือเกิน นางขิงมันออกไปทุ่งนา ไปเก็บถั่วเก็บแตง จะออกไปขายที่ตลาดนะ พ่อของขิงเอ่ยตอบขึ้น ป้องจึงขอตัวออกมา เดินไปตามหาขิงที่ทุ่งนา ขิงจ๋า พี่ผิดไปแล้ว กลับบ้านของเราเถอะนะคนดี เมื่อมาถึง ป้องก็รีบเข้าไปพูดกับขิงเสียงอ่อนเสียงหวาน เพื่อหวังให้เธอนั้นให้อภัย และหายโกรธตนเองเหมือนที่ผ่านมา แต่ด้วยระยะเวลาที่ถูกทิ้งไว้จนนานเกินไป ขิงในตอนแรกที่กลับบ้านมาด้วยความเสียใจ และรอคอยการกลับมาง้อของสามี แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าสามีของเธอจะกลับมาง้อเธอเลย เธอจึงมีเวลาได้ทำใจและคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ทำให้เธอคิดกับตัวเองใหม่ว่า นิสัยปากหวาน พูดจาหยอกหญิงสาวไปทั่วของสามีนั้น คงไม่มีทางแก้ได้ง่ายๆ หรือไม่เขาแล้วก็อาจจะไม่อยากแก้มันเลยก็ได้ และเธอเองก็ไม่อยากเสียใจกับเรื่องราวเหล่านั้นอีก พี่จะเลิกนิสัยพูดหยอกพูดหวานกับผู้หญิงไปเรื่อยได้ไหมล่ะจ๊ะ เมื่อป้องได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตอบรับทันที เลิก พี่สัญญาว่าพี่จะเลิก จริงๆ พี่จะไม่ทำอีกแล้ว ขิงมองหน้าป้องนิ่งๆ ก่อนจะแค่นยิ้มออกมา เขายังเหมือนเดิมไม่มีผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอขอ เขาก็จะรับปากทันทีโดยไม่คิด แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็จะทำมันไม่ได้ เหตุการณ์แบบนี้วนเวียนมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ไม่ว่าจะทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนก็ตาม และครั้งนี้ขิงก็เชื่อว่า มันก็คงจะวนกลับไปเป็นเหมือนเดิมเช่นกัน ฉันว่าพี่ทำไม่ได้หรอกจ้ะ ตลอดเวลาสามปีที่ฉันอยู่กับพี่มา พี่รับปากฉันแบบนี้ไม่รู้ว่ากี่หน แต่สุดท้ายพี่ก็ทำไม่ได้สักครั้ง พี่เคยบอกว่าพี่ทำไปเพื่อธุรกิจการค้าของพี่ไม่ใช่หรือจ๊ะ หากพี่ไม่ทำพี่จะขายผ้าได้อย่างไร หรือพี่จะยอมปิดร้านไปทำอย่างอื่นล่ะ ป้องหน้าเสียไปทันที เพราะจริงอย่างที่ขิงบอก เขาก็รับปากไปส่งๆเหมือนทุกครั้ง ครั้งนี้เองก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะคิดได้ว่าที่ผ่านมาเขาทำขิงเสียใจแค่ไหน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขากลับขอแค่ให้ได้ขิงกลับคืนไปก่อน แล้วเขาค่อยคิดหาทางทำให้ขิงอดทนอยู่กับเขาได้ต่อไป ไม่คิดเลยว่าขิงจะรู้ทันและไม่กลับไปกับเขา ฉันคิดได้แล้วล่ะพี่ป้อง ฉันไม่อยากกลับไปอยู่กับพี่อีกแล้ว พี่กลับไปเถอะนะจ๊ะ ทำไมล่ะขิง ทำไมเธอถึงไม่อยากกลับไปกับพี่ ให้โอกาสพี่อีกครั้งเถอะนะ เราเองก็เป็นผัวเมียกันมานาน เรื่องแค่นี้จะให้อภัยกันไม่ได้เชียวหรือ ป้องกล่าวออกมาด้วยความเสียใจ เรื่องแค่นี้หรือจ๊ะ พี่ป้องมองมันเป็นแค่เรื่องแค่นี้หรอกหรือ มีหน้าเล่าที่ผ่านมา ความเสียใจของฉัน พี่ป้องถึงไม่ได้นึกถึงเลย เพราะมองมันเป็นแค่เรื่องแค่นี้เท่านั้นเอง ความรู้สึกของฉันมันเทียบไม่ได้เลยกับยอดขายผ้าของพี่ ฉะนั้นแล้วพี่ก็กลับไปขายผ้าของพี่เหมือนเดิมเถอะจ้ะ หากไม่มีฉัน พี่จะปากหวาน พูดจาอ่อนหวานออดอ้อนกับใครก็ย่อมได้ อย่าให้ฉันไปเป็นมารขวางชีวิตขวางการค้าของพี่เลยนะจ๊ะ ขิงพูดเพียงเท่านั้นก็หันกลับไปเก็บผักของเธอตามเดิม หลังจากวันนั้นมา ป้องก็ยังเพียรพยายามไปขอร้องให้ขิงกลับมาอยู่ด้วย แต่ขิงเองก็ไม่มีท่าทีจะใจอ่อนเลย เวลาผ่านไปจากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน ขิงก็ยังใจแข็งอยู่เหมือนเดิม ยิ่งนานวันเข้า เธอก็ยิ่งทำใจได้ และค่อยๆตัดป้องออกไปจากใจจนหมดสิ้น เธอไม่อยากกลับไปอยู่ที่เดิม อยู่จุดเดิม ที่ต้องมานั่งเสียใจอีกแล้ว ในท้ายที่สุด ป้องก็ได้รู้แล้วว่า การพูดปากหวาน หยอกล้อหญิงสาวไปทั่วของตนเองนั้น ทำให้ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเสียใจ และทำให้ตัวของป้องเองนั้น ต้องสูญเสียคู่ชีวิต ที่ทำให้เขามีความสุข คอยดูแลเขาและแม่อย่างดีตลอดมา ในตอนนี้ไม่มีขิงอยู่เคียงข้างอีกต่อไป ชีวิตของป้องก็ดูเคว้งคว้างไปมากทีเดียว ซึ่งหลังจากที่เลิกกับขิง มันก็น่าแปลก ป้องกลับพูดจาหวานหู ออดอ้อนหยอกล้อกับหญิงสาวลูกค้าน้อยลงมากทีเดียว จนสาวๆหลายคนถึงกับเมินหน้าหนีไม่อยากมาซื้อหากับป้องอีก แต่ป้องกลับไม่รู้สึกอะไร เขากลับรู้สึกสบายใจขึ้นที่ไม่ต้องคอยเอาอกเอาใจ หรือพูดจาออดอ้อนกับใครอยู่ตลอดเวลา จนท้ายที่สุดแล้ว ป้องก็ไม่ได้พูดจาหยอดหญิงสาวไปทั่ว เหมือนเช่นที่ผ่านมาอีก ในตอนนี้ที่ป้องมั่นใจแล้วว่า ตนเองจะไม่กลับไปเป็นคนคนเดิมได้อีก เมื่อเขากลับมาง้อขิงอีกครั้ง พร้อมกับความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม ว่าครั้งนี้ขิงจะต้องยอมใจอ่อน กลับไปอยู่กับเขาอย่างแน่นอน แต่เขากลับพบว่าในตอนนี้ ขิงได้เปิดใจคบหากับผู้ชายคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เขาอีกแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็เป็นพ่อค้าเช่นกัน ป้องตามดูคนทั้งคู่อยู่ห่างๆ ได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นดูแลขิงเป็นอย่างดี ไม่เคยนอกลู่นอกทาง หรือพูดจาหวานหูกับใครนอกจากขิงเลย เขาเองก็ได้แต่นึกสะท้อนใจ และพยายามดีใจกับหญิงสาวด้วย เพราะที่ผ่านมาเธอเจ็บปวดเพราะการกระทำของเขามามากแล้ว ขิงเองสมควรได้เจอผู้ชายดีๆเช่นนี้ ไม่ใช่ผู้ชายที่คอยจะทำร้ายจิตใจของเธออยู่ตลอดเวลา เหมือนดังเช่นอดีตสามี อย่างตัวเขาเองคนนี้ ป้องคอตกเดินกลับบ้าน เขารู้สึกเศร้าเสียใจ ทำไมกันนะ ทำไมเขาไม่คิดได้ให้เร็วกว่านี้ ทำไมเขาไม่ตัดสินใจทำมันตั้งแต่ตอนที่เธอขอ ตั้งแต่ตอนที่เธอต้องการ เพราะหากเขาตัดสินใจทำมันตั้งแต่ตอนนั้น ในตอนนี้ชีวิตของเขาก็คงจะยังมีขิงอยู่ ไม่ต้องเดินคอตกกลับบ้านคนเดียวเช่นนี้ แต่กว่าจะคิดได้ทุกอย่างมันกลับสายไปเสียหมด ในตอนนี้ป้องต้องยอมรับความจริงและก้มหน้าใช้ชีวิตต่อไป โดยที่ชีวิตของเขาไม่มีขิงอีกต่อไปแล้ว